ขอบคุณแต่ไม่เหมือน ปอแซนตั้งคำถามถึงการจำลองเหตุการณ์แตงโม หวังเปลี่ยนคดีหรือแค่สร้างกระแส วันที่ 16 มกราคม 2568 เวลา 12 นาฬิกา นายตนุพัฒน์ เลิศทวีหรือปอ และนายวิสาพัฒน์ มโนมัยรัตน์หรือแซน พร้อมด้วยนายพรศักดิ์วิภาสาพานนท์หรือทนายตุ๋ย ได้ร่วมกันตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงกรณีการจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิต ของนางสาวนิดาพัชรวีระพงษ์หรือแตงโมนิดานักแสดงสาวชื่อดังซึ่งตกเรือจนเสียชีวิตเมื่อปีก่อน เหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคม และการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง โดยเฉพาะระหว่างบุคคลที่เกี่ยวข้องบนเรือในวันเกิดเหตุ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจำลองดังกล่าว ปอตนุพัฒน์เริ่มต้นด้วยการแสดงความเห็นว่า ตนยินดีและขอบคุณผู้จัดทำการจำลองเหตุการณ์ ที่พยายามทำให้ประชาชนทั้งประเทศได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น โดยไม่ต้องใช้จินตนาการ แต่ในขณะเดียวกัน ปอก็ชี้ให้เห็นว่าการจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้สะท้อนข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นจริงตามที่เคยให้การไว้ในชั้นศาล โดยเขาย้ำว่า จุดสำคัญของการตกเรือของแตงโมนิดา ตามคำให้การของแซนวิสาพัฒน์ในชั้นศาลคือ แตงโมได้เกาะเบาะเรือไว้ประมาณ 10 วินาทีก่อนจะหลุดมือ และตกลงไปในน้ำบริเวณใกล้เครื่องยนต์ที่มีใบพัด ซึ่งเขาเชื่อว่าแรงดูดของเครื่องยนต์นั้นเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรงกับแตงโมและนำไปสู่การเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม ในการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้ที่ทำการจำลองได้ใช้วิธีการดีดตัวออกจากเรือที่มุม 45 องศา ซึ่งปอชี้ว่า เป็นการจำลองที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เคยถูกนำเสนอในชั้นศาล การตกเรือในลักษณะนี้ทำให้ใบพัดเครื่องยนต์จะไม่สามารถดึงร่างของแตงโมเข้าไปได้ ปอจึงตั้งคำถามว่า ถ้าการจำลองเหตุการณ์ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง แล้วทำไปเพื่ออะไร และถ้าจะจำลองเพื่อสร้างความเข้าใจ ทำไมถึงไม่ทำให้เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง 100% ปอเปิดเผยเพิ่มเติมว่า จากที่เขาเคยขอคัดสำเนาพยานหลักฐานในสำนวนคดีเดิม เขาพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เคยทำการทดลองจำลองเหตุการณ์นี้มาก่อนแล้ว โดยใช้การเทน้ำสีแดงลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อศึกษาทิศทางการไหลของน้ำ รวมถึงการตรวจสอบแรงดูดของเครื่องยนต์ใบพัด ซึ่งผลการทดลองในครั้งนั้นบ่งชี้ชัดเจนว่า แรงดูดของใบพัดส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุในน้ำอย่างไร การทดลองดังกล่าวได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วว่า แตงโมพลัดตกเรือในลักษณะที่สอดคล้องกับคำให้การของแซนในชั้นศาล ปอยังกล่าวอีกว่า แม้ตนอยากเห็นการจำลองเหตุการณ์ที่เหมือนจริง เพื่อช่วยให้สังคมเข้าใจเหตุการณ์ได้ดีขึ้น แต่การจำลองที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในครั้งนี้กลับสร้างความสับสน ให้กับประชาชนมากกว่าเดิม อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการสร้างความเสียหายให้กับคดีที่กำลังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย นอกจากนี้ ปอยังแสดงความเห็นว่าการจำลองเหตุการณ์ในลักษณะนี้ อาจถือเป็นการซ้ำเติมความสูญเสียของผู้เสียชีวิตและครอบครัว และอาจถูกมองว่าเป็นการนำเหตุการณ์ดังกล่าว มาใช้สร้างกระแสหรือผลประโยชน์ในบางกลุ่ม ด้านแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือในคืนเกิดเหตุ ได้กล่าวเสริมในแถลงการณ์ว่า ตนเองมองว่าการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย และมองว่ามีลักษณะคล้ายกับการแสดง มากกว่าการจำลองเพื่อหาข้อเท็จจริงในเชิงวิทยาศาสตร์ แซนระบุว่า การจำลองที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องกับรายละเอียดที่เธอเคยให้การในชั้นศาล ซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายที่ไม่ได้ถูกนำมาพิจารณาในครั้งนี้ แซนยังได้แสดงความเห็นว่า ผู้ที่จัดการจำลองเหตุการณ์นี้ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในด้านกฎหมาย วิทยาศาสตร์และการจำลองสถานการณ์อย่างละเอียด ก่อนที่จะทำการนำเสนอเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือ และใกล้เคียงกับข้อเท็จจริงมากที่สุด นอกจากนี้ เธอยังแสดงความไม่พอใจต่อการที่เธอถูกโจมตี และกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการบิดเบือนความจริง โดยเธอยืนยันว่าไม่มีอะไรต้องปิดบัง และไม่กังวลต่อคดีความ เธอยังระบุเพิ่มเติมว่า การท้าทายหรือการสร้างข้อเสนอแนะในรูปแบบต่างๆ ที่ออกมาจากบุคคลบางกลุ่มนั้นอาจไม่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจที่เพียงพอในเรื่องข้อกฎหมาย หรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทนายตุ๋ยซึ่งเป็นทนายความของปอและแซน ได้เสริมว่า การจำลองเหตุการณ์ในลักษณะนี้ควรมีจุดประสงค์เพื่อนำเสนอพยานหลักฐานใหม่ ที่ยังไม่เคยถูกพิจารณาในสำนวนคดีเดิม มิใช่การสร้างหลักฐานใหม่ขึ้นมาด้วยเจตนาอื่นใดที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในคดี ทนายตุ๋ยย้ำว่าหากจะนำคดีนี้เข้าสู่กระบวนการรื้อฟื้นใหม่ จะต้องมีหลักฐานที่มีน้ำหนักเพียงพอและได้รับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI หรือหน่วยงานอื่นๆที่มีอำนาจ ในช่วงท้ายของการแถลงข่าว ปอและแซนได้แสดงความเห็นเพิ่มเติมว่า พวกเขาไม่ได้ปิดกั้นหรือคัดค้านการจำลองเหตุการณ์ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในคดี แต่ต้องการให้การจำลองดังกล่าวดำเนินการด้วยความระมัดระวัง และต้องมีความใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริง เพื่อป้องกันการสร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคม และหลีกเลี่ยงการทำลายชื่อเสียงของผู้ที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายนี้ แซนได้ฝากถึงประชาชนว่า ขอให้เสพข่าวอย่างมีสติและคิดวิเคราะห์รอบด้านก่อนที่จะตัดสิน หรือวิพากษ์วิจารณ์ใคร เพราะหากไม่ได้พิจารณาในหลายมุมมอง อาจทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิด และกลายเป็นการกระพือกระแสโดยไร้เหตุผล ทั้งนี้คดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองในสังคม และต้องรอการสืบสวนเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อหาข้อเท็จจริงที่ชัดเจนต่อไป